ไม่ลืมของอะไรนะ
ไม่ลืมจ้า
โย โย โย
เอ้าไอ้ช้างมาอยู่นี่ได้ไง
กูตั้งใจมาลองแหละกูได้ยินไอ้จอนบอกว่ามันจะกลับบ้านนอกใช่ไหม กูเลยจะขอติดรถมันกลับด้วยสักคนอ่ะ ไม่ว่าอะไรนะ ใส่ได้พอดีเลยเว้ย
งั้นก็ดีกลับบ้านนอกพร้อมกัน
เฮ้ยโยเดี๋ยวมึงช่วยรอก่อนนะเว้ย2 ชั่วโมงมีเพื่อนกูคนหนึ่งอ่ะจะกลับด้วย
ไอ้ช้างคืนนี้นะ เดี๋ยวตอนผ่านปั๊มน้ำมันอ่ะมึงช่วยกูเติมน้ำมันสัก500 บาทนะ
อะไรกันวะไอโยมึงพูดแบบไม่หมายความว่าไงที่กูติดรถกลับบ้านกับมึงอ่ะ ก็แค่ทางผ่านไม่ใช่เหรอวะ มึงมาขอค่าน้ำมันกับกูนี่นะฟังไปเถอะ
เฮ้ยช้างมึงรู้ไหมได้ออกมาได้ไงวะ
ใจเย็น พี่ฉาง พี่โยเขาก็แค่ล้อเล่นกับพี่เอง พี่อย่าถือสายนะ ไม่เป็นไรหรอกนะพี่
แค่ล้อเล่นงั้นเหรอเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นกับกูนะ
มึงไม่ต้องสนว่ากูจะล้อเล่นหรือไม่ล้อเล่น กูพามึงกลับบ้านระยะทางตั้ง100 กว่าโลกูขอน้ำมันมึงแค่500 บาทมันเกินไปเหรอวะ
ไอโย กูนั่งรถบัสกลับบ้านแค่300 บาทมึงมาขอค่าน้ำมันรถของกูตั้ง500ใครมากกว่าวะที่เกินไปอ่ะ
มึงพูดแบบนี้ได้ไงวะ
หยุดก่อนไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว เดี๋ยวน้ำมันรถอ่ะเดี๋ยวฉันเติมเอง
พอ รถเนี่ยกูไม่อยากนั่งแล้วเว้ย ไอโย วันเนี้ยถือว่ากูมองคนอย่างมึงผิดเว้ย
พี่ฉางนี่พี่เข้าใจผิดแล้วนะ พี่โยเขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะพี่
เข้าใจผิด เข้าใจผิดอะไรกันวะ วันเนี้ยแค่เงิน500อ่ะทำให้กูมองคนอย่างมึงออกเลย รถกูไม่อยากนั่งแล้วเว้ยเสียอารมณ์ กระเป๋ากูเอากลับบ้านด้วย
ไอ้ช้างมันหยุดนะ
มีอะไรอีกวะ
กูขับรถ100 กว่าโลพามึงกลับบ้านรถกูไม่ต้องเติมน้ำมันใช่ไหม เอาเป็นว่าถ้ามึงซื้อรถได้คันหนึ่งอ่ะแล้วมึงเติมน้ำเปล่าลงไปอ่ะมันจะวิ่งกลับบ้านมึงไหม แล้วอีกอย่าง มึงจะติดรถกูกลับบ้านด้วยกูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึงนะเว้ย แต่มึงให้กูนั่งรอเพื่อนมึง2 ชั่วโมงเนี่ยนะ มันใช่เปล่าวะ
ไอ้โย ยังไงรถมึงก็จะกลับบ้านอยู่แล้วกูกับเพื่อนกูก็แค่จะขอติดรถมึงมาพูดอะไรเยอะแยะวะฮะ กูว่ามึงอ่ะเป็นคนขี้มากเลยเว้ย
ใช่กูคิดมากไอ้ฉางทุกอย่างมึงมีต้นทุนนะเว้ย มึงต่อรถกลับบ้านมึงก็ต้องเสียตังค์ไม่ใช่เหรอ อีกอย่างพวกมึง2 คนต่อรถกลับบ้านคนละ300แต่มึงนั่งรถกูมึงได้ประหยัดเงินแถมยังประหยัดเวลาอีกได้ด้วย กูให้มึงเติมน้ำมันแค่เนี้ยมึงยังไม่พอใจอีกวะ
เฮ้ยโยกูบอกตรงๆเลยเว้ยเงินที่มึงให้กูเติมน้ำมันกูไปให้ขอทานดีกว่าเพราะคนอย่างมึงอะเรื่องแค่นี้ทำเป็นแค่เล็กแค่น้อย
พอเถอะพี่โยมันไม่กลับก็ไม่ต้องกลับช่างมัน
มันไม่กลับก็เรื่องของมัน กูจะบอกมึงให้นะที่กูให้มึงติดรถกลับไปด้วยอ่ะก็กูเห็นมึงเป็นเพื่อน แต่คนอย่างมึงเวลาดีด้วยแล้วก็ไม่รู้จักเกรงใจคนอื่น แค่มึงเติมน้ำมันแค่เนี้ยมึงจะอะไรนั่นหนา มึงไม่กลับแล้วใช่ไหมได้ กระเป๋ามึง
เอาไป เออกูไม่กลับก็ได้เว้ย
ไปที่รักกลับบ้านเรากันเถอะ